กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม แอล เอ็น สล็อต กับเว็บสีม่วงๆอย่างนี้ก็คือ ถูกต้องนะครับผม Luckyniki นั่นเองก็ เกมนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมครับเป็นเกมที่ยอดวิวเยอะที่สุดในช่องนะก็คือคลิปที่กูเสียครึ่งแสนนะครับคุณผู้ชมแม่งชอบใจกันจริงๆเลยนะกูเสียเงินเนี่ย <laughs> ก็วันนี้เรามาจัดกันเลยดีกว่ากับ Rick and Morty Mega Way โหลดโคตรจะนานบอกเลยโหลดตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนมันเข้าได้เลยแล้วกัน มาแล้วครับผมสำหรับ Rick and Morty เด้อมา อ่ะโหลดหน้านานๆมึงมาโหลดหน้านี้อีกเอ้า มันเป็นอะไรวะเฮ้ย เออไม่ได้เล่นนานนะเอาตรงๆเลยปะ วันนี้เราจะมาจัดกันสักหน่อยนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่จำไม่ได้ก็ตัวจ่ายก็ประมาณนี้แล้วมันก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆซึ่ง ผมบอกเลยเลยว่าโอกาสเกลือ เยอะมากมากเลยนะครับผม อ่ะ ไปก่อน สามพัน วะวัดใจไปเลย สามพัน รับชมผู้ความบันเทิงกันด้วยนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามมาแต่อย่างใดนะ ฟีเจอร์ดาวน์โหลดโอ้มึงจะโหลดทุกทุกอย่างเลยไหมเนี่ย ก็ไม่ค่อยเห็นใครเล่นแล้วนะเห็นใน YouTube ไม่ค่อยเห็นใครเล่นเกมนี้แล้ววันนี้เรากลับมาย้ำกันบ้างนะ ก็เป็น โอ้โห สิบหมุนกูว่าแย่แล้ว จบกูว่าจบเกมอย่างนี้ไอ้เหี้ย แย่มากครับผมห้าหมุนนะก็ทำใจกันไว้ก่อนเลยนะ คือซื้อไปสามพันนะ เขาบอกว่าคืออะไรนะมันคือ ถั่วดองเหรอ ถั่วงอกดองเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรสักอย่างนี่แหละ แตงกวาดองเออ มันดูยังไงเป็นแตงกวาวะ <laughs> ผมก็ดูไม่ออก เรียบร้อยครับผมสามพันเราสบายดี คือแม่งไม่มีหักมุมเลยใช่ไหม แบบห้าหมุนแล้วกูแตกอะไม่มีเลยใช่ไหม ไม่น่ากลับมาย้ำมึงเลยว่ะเพื่อนโอ้โห ประวัติศาสตร์ต้องจารึก สามพันได้สี่สิบหกบาทอ้อท้อเลยว่ะ มา ตัดสินกันไปเลยวะถ้าได้ห้าหมุนอีกก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม เออ ฟีเจอร์นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่ะ แต่ได้ยี่สิบหมุนก็เอานะ เอาแล้วกัน มันเป็นฟีเจอร์ที่เปลี่ยน Y อ่ะเปลี่ยนเป็น Y แล้วโอกาสแตกแม่งยากจัดเลยครับมันไม่มีตัวคูณ เอ้ยมีมีมีเนี่ยเนี่ยตัวคูณแต่มันยากอ่ะ เห็นไหมไม่ได้เงิน ต้องดวงจริงๆเลยครับผม อุ้ย เอาหน่อยวะ อืมเนี่ยตัวเด็กอย่างนี้ดิสวย พันสอง เสียดายมันไม่คูณนะตะเกีย ได้ต่อเหรอวะ อุ้ย สวยแล้วอย่างนี้สวยแล้วสวยแล้วเท่าไหร่สองพันโอ้โหนี่ถือว่าโชคดีจัดเลยว่ะ โชคดีจริงครับ คืนทุนแล้วว่ะ คืนทุนสำหรับเปิดนี้แล้วครับ ขอให้ได้กำไรเลยแล้วกัน สวย ไม่อยากอยู่นานนะบอกเลยอยากได้แล้วเลิกเลย เอาแล้วจังหวะนี้เมกะเวเยอะๆหน่อย ปึ๊บเข้าให้ A แถวสาม สวย สวยคิวแถวแรก ได้ A ต่อสวย อ่าได้ต่อปะได้ต่อนะครับ อ้าวโบนัสเข้าเปล่าไม่เข้าอ่ะอุ้ย ไม่ได้ดิคูณหกเลยอ่ะ น่าสตีนไปอยู่ทำไมข้างหลังวะ ไหลเด้ ไม่ได้แล้ว เอามา หกพันหก นะผมจำได้แม่น เพราะฉะนั้นต้องออกไปมากกว่า หกพันหกร้อย ได้ปะเนี่ย เออโหคูณหกได้ห้าสิบหกบาท ฮาเลยวะ เอาหน่อยว่าเพื่อนเหลือสิบหมุน แตกมารอบเดียวแล้วหายเลยนะ ขออีกช็อตนึงหนักๆ ถ้าเมกาเวมันสักสองหมื่นนะผมบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะแตกได้เยอะอยู่ครับ ถ้าเมกาเวมันเยอะๆนะอ่ะอย่างเงี้ยมีสุดมีทุนอยู่ คูณห้าโอ้โหเจ็ดสิบสองบาท ต้องได้ตัวเด็กว่ะตัวแพงๆอ่ะ ด็อกตรงด็อกเตอร์มาหน่อย มันได้น้อยเนาะ เอาละจังหวะนี้แหละ เบิ้มโอ้โหสองร้อยห้าสิบ ช็อตนี้แหละ เบิ้มอีกสิบหกบาทโอ้ท้อเลยกู ไม่ได้นะครับ สี่พันสองละถือว่าดีอยู่ ดีกว่าขาดทุน อ่ามา ต่อ เหลือสี่หมุนนะครับ ผมขอหนักๆหน่อย ค่อนข้างที่จะเล่นนานนะเกมนี้ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะ บึ๊บร้อยหกสิบบาทโอ้โห เดี๋ยวเราออกไปเราจัดหนักๆเลยแล้วอุ้ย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  ช็อตนี้ โอ้โหเฮ้ยเสียดายตัวสีเขียวว่ะ ถ้าตัวสีเขียวอยู่แถวหน้าอีกนะผมบอกเลย ยับแม่ยับแม่ยับแม่ยับอ่ะ ไหลดีอยู่ สวยเพื่อน เอาดิสองร้อยสี่สิบ เฮ้ยไหลดีวะ หกพันแล้วครับคืนทุนละ เอาแล้วคูณหกแต่กูไม่ได้เงินเนอะ เปิดสุดท้ายโอ้ยล็อกเตอร์มาขนาดนี้ โอ้โหทำไมวายไม่คูณน่ะ สี่พันได้เลิกดีเปิดสุดท้ายแม่ง กินนิ่มเปิดสุดท้ายแม่งกินนิ่ม ด็อกเตอร์สี่พันครับผมด็อกเตอร์มนตรีอะเปล่าวะกำไรมาทั้งหมด อ่าเท่าไหร่วะ สี่พันสองนะตีไปสี่พันสองแล้วกัน ก็เลิกดีครับผมจะอยู่ยากทำไมนะโอเค สำหรับวันนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย love นะจุ๊บจุ๊บ